สวัสดีค่ะเด็กๆ พบเจอกันกับ Teacher มะลิในสื่อการเรียนรู้ออนไลน์ของกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์นะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนมารีวิทยานนทบุรีค่ะ วันนี้เราจะได้เรียนเรื่องอะไรศึกษาเรื่องอะไรนะคะ ให้นักเรียนติดตามได้เลยค่ะ วิชาคณิตศาสตร์นะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือ การเปรียบเทียบจำนวนเงินและการแลกเงินนั่นเองนะคะ แต่ก่อนอื่นที่เด็กๆจะเข้าเนื้อหาการเรียนนะคะ เด็กๆจะต้องมาดูจุดประสงค์การเรียนกันก่อนว่าเรียนเพื่ออะไรนะคะ จุดประสงค์การเรียนนะคะ 1. นักเรียนสามารถเปรียบเทียบจำนวนเงินและการแลกเงินได้นะคะ 2. นำความรู้เรื่องเงินไปใช้ในชีวิตประจำวัน พูดอ่านและเขียนจำนวนเงินได้ถูกต้องนะคะ 3. มีความรอบคอบในการเขียนจำนวนเงินและทำงานสะอาดและเรียบร้อยด้วยค่ะ ดังนั้นจุดประสงค์การเรียนเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะเข้าไปเนื้อหาการเรียนเลยค่ะ เราจะมาเข้าเนื้อหาเรื่องแรกกันนะคะ คือเรื่องการแลกเงินนั่นเองนะคะ ซึ่งเหรียญหรือธนบัตรแต่ละชนิดนะคะ จะมีมูลค่าเงินไม่เท่ากันอยู่แล้วนะคะ ถ้าหากนะคะมีเหรียญหรือธนบัตรที่มีมูลค่ามาก แต่นักเรียนต้องการใช้ไม่ครบมูลค่าของเหรียญหรือธนบัตรที่นักเรียนมีอยู่นะคะ นักเรียนก็จะใช้วิธีการแลกเงินให้เป็นเหรียญหรือธนบัตรที่มีมูลค่าน้อยกว่าจำนวนเงินที่นักเรียนมีแต่จะต้องแลกได้คืนกลับมา โดยที่จะได้จำนวนเหรียญหรือธนบัตรมากกว่าเพื่อให้มีมูลค่าเท่ากับจำนวนที่นักเรียนแลก เช่นมี 50 บาท นักเรียนจะใช้แค่ 10 บาท นักเรียนต้องไปแลกให้ได้เหรียญหรือธนบัตรที่มีจำนวนที่เราจะใช้นะคะ แต่ต้องได้ยอดเข้ามากับมาเท่าเดิมคือ 50 บาท เช่นเหรียญ10นะคะ เหรียญ10 1 เหรียญจะแลกได้กี่วิธีนะคะ ดังตัวอย่างที่ teacher จะให้ดู teacher วิธีที่1 teacher แลกเหรียญ5ได้2เหรียญ ถูกไหมคะ teacher มี 10 บาทไปแลกเหรียญ5ได้2เหรียญ ซึ่งอันนี้จะไปแลกเหรียญหรือธนบัตรนะคะ ให้มีมูลค่าเท่ากันนะคะ วิธีที่2ก็คือไปแลกเอาเหรียญ2บาท ให้ได้ ครบตามจำนวน 10 บาท ต้องเป็นเหรียญ2บาทกี่เหรียญคะ5เหรียญนะคะ วิธีที่ 3 ก็คือ teacher นำเหรียญ10ไปแลกเอาเหรียญ1บาทนะคะ1บาทจะต้องเอามากี่เหรียญคะ10เหรียญนั่นเองนะคะ teacher ก็จะได้มูลค่าเหรียญบาทเท่ากับ10บาทเหมือนเดิม หรือวิธีที่4นะคะ teacher แลกเอาเหรียญ5 1เหรียญ เหรียญ1บาทซะ5เหรียญนะคะ อันนี้ก็จะได้เป็นมูลค่า10บาทเช่นเดิมนะคะ ซึ่งทั้ง4วิธีนี้นะคะ เราจะยังมีวิธีแลกเงินนะคะ10บาทให้ได้ อีกหลากหลายวิธีอยู่ที่นักเรียน จะแลกมา หรือจะใช้เอาเหรียญ5 1เหรียญ เหรียญ2บาท2เหรียญ เหรียญ1บาท1เหรียญก็ได้นะคะ ซึ่งวิธีที่ teacher จะใช้ ในที่นี้คือแลกเหรียญ2บาทจำนวน5เหรียญนั่นเองนะคะ แล้วแต่นักเรียนเลยนะคะนักเรียนอาจจะไม่ได้ใช้วิธีที่ teacher ใช้ก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะเราจะไปดูตัวอย่าง การแลกเหรียญกันต่อนะคะ ค่ะเราจะมาดูตัวอย่างที่1กันนะคะ teacher นะคะมีเงินนะคะธนบัตรฉบับละ100บาท1ใบนะคะ แต่ต้องการใช้เงินแค่75บาท teacher จึงนำเงินไปแลกจะมีวิธีดังนี้ค่ะ teacher มี100บาทถูกไหมคะ วิธีที่1นะคะ teacher ก็นำเงิน100บาทไปแลกเอาแบงค์50 2ใบนะคะธนบัตรฉบับละ22ใบนะคะ อันนี้คือวิธีที่1วิธีที่2ก็คือ teacher นำ ธนบัตรฉบับละ100บาทไปแลกเอาธนบัตรฉบับละ20บาทมา4ฉบับนะคะหรือ4ใบแล้วก็เหรียญ10 1เหรียญเหรียญ5บาท1เหรียญรวมกันเป็นเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะรวมกันเป็น100แล้ววิธีที่3นะคะ teacher เอาเงิน100บาทไปแลกเอา เงินธนบัตรฉบับละ20บาทมาทั้งหมด5ใบอันนี้ก็รวมกันเป็น100นะคะวิธีที่4ก็คือนะคะ teacher นำเงินไปแลกเอาธนบัตรฉบับละ50บาท1ใบฉบับละ20บาท2ใบนะคะแล้วก็เหรียญ10 1เหรียญนะคะแต่อย่าลืมนะคะ teacher ใช้เงินแค่75บาทนะคะแต่การไปแลกต้องได้จำนวนเงินเท่ากับ100ถูกไหมคะมาดูวิธีที่5นะคะวิธีที่5นะคะ teacher นำ เงิน ไปแลกเอาแบงค์50นะคะ ธนบัตรฉบับละ50 1ฉบับ1ใบแบงค์20 2ใบนะคะเหรียญ5 2เหรียญนะคะอันนี้คือวิธีที่5นะคะรวมกันก็เป็นเท่าไหร่คะเป็น100เช่นกันนะคะต่อไปวิธีที่6นะคะ teacher ก็ไปแลกเอาเหรียญ10ทั้งหมดเลยนะคะเหรียญ10ทั้งหมดมีกี่เหรียญคะ มี10เหรียญรวมกันเป็น100บาทนะคะถ้าเป็นนักเรียนนะคะนักเรียนจะใช้วิธีการแลกเงิน วิธีไหนนะคะแต่อย่าลืมนะคะ teacher จะใช้เงิน75 บาทนะคะเพราะว่า teacher นำไปซื้ออะไรดีซื้อน้ำเต้าหู้กับแม่ค้าแต่ แม่ค้าไม่มีเงินทอนนะคะ teacher ก็ต้องไปหาแลกเงินถูกไหมคะ teacher จะใช้วิธีไหนนะคะแล้วนักเรียนล่ะจะใช้วิธีไหนเรามาดูกันนะคะ ควรเลือกวิธีที่เท่าไหร่คะ teacher ก็จะใช้วิธีที่2นะคะเพราะว่าจะใช้75 บาทถูกไหมคะ teacher ก็ใช้ ธนบัตรฉบับละ23นะคะ3ใบแล้วก็เหรียญ10 1เหรียญเหรียญ5 1เหรียญ teacher ก็เหลือเงินอีกเท่าไหร่คะ อีกเท่าไหร่ อีก25 บาทก็จ่ายไป75หรือวิธีที่5นั่นเองนะคะวิธีที่5 teacher ให้ไปเลยธนบัตรฉบับละ50 บาท1ฉบับหรือ1ใบนะคะแล้วฉบับละ20 บาท1ใบแล้วก็เหรียญ5 1เหรียญถูกไหมคะอันนี้ก็จ่ายไปเลยค่ะ75 บาทก็เหลือเงิน25 บาทนะคะอันนี้คือวิธีการแลกเงินนะคะหรือ teacher จะนำวิธี2วิธีนี้ไปใช้แต่นักเรียนของ teacher อาจจะมีวิธีการแลกเงินหลากหลายมากกว่านี้ถูกไหมคะอาจจะมีเอาแบงค์50ไปแลก เอาแบงค์100นะคะไปแลกเอาแบงค์50 1ใบแล้วก็เหรียญ5หรือเหรียญ10นั่นเองนะคะเอาไปแลกเอาเหรียญ10สัก5เหรียญนะคะก็ได้เป็น100ถูกไหมคะอันนี้คือวิธีการแลกเงินแล้วแต่ว่าเราจะใช้วิธีไหนนะคะแต่การแลกกลับมาต้องได้จำนวนเงินเท่ากับจำนวนเงินที่เราแลกถ้าหากเอาแบงค์500ไปแลกเราก็ได้จำนวนเงินกลับมานะคะเท่ากับ500นะคะไม่ใช่เท่ากับ400นะเท่ากับ400เราขาดทุนนะเด็กๆไม่ได้นะคะถูกไหม ถ้า teacher มีแบงค์500 teacher ไปแลกหนูขอแลกเอาเงิน400อย่างเงี้ย ใครขาดทุนแม่ค้าหรือว่า teacher ถูกไหมคะถ้าเป็นเด็กๆเด็กเอาไหม นานเก่งมากไม่เอานะคะอันนี้คือวิธีการแลกเงินเราต้องแลกให้ได้กลับมาจำนวนเงินเท่าเดิมนะคะ ต่อไปเราจะไปดู ตัวอย่างที่2กันค่ะว่า teacher จะใช้วิธีไหนนะคะ เราจะมาดูตัวอย่างที่2กันนะคะถ้าหากนักเรียนมีธนบัตรฉบับละ20 บาทจำนวน10ใบนะคะฉบับละ50 บาทจำนวน6ใบนะคะ นักเรียนจะมีวิธีแลกยังไงนะคะเรามาดูวิธีการแลกกันนะคะได้ดังนี้นะคะมี20 บาท อยู่10ใบนะคะ50 บาทอยู่60ใบนะคะแต่ teacher มีวิธีการแลกอยู่2วิธีนะคะมาดูวิธีที่1กันนะคะ teacher เอาไปแลกแบงค์ละ100 บาทนะคะทั้งหมดเลย100 บาทได้ กี่ใบคะได้5ใบเพราะว่า20บาท10ใบเนี่ยได้เงิน200บาทนะคะส่วน50บาท6ใบเนี่ยเป็นเงิน300รวมกันเป็น500 teacher ก็ไปแลกเอาแบงค์ละ100บาทค่ะ5ใบเลยนะคะก็เป็นจำนวนเงิน500ถูกไหมคะทีนี้มาดูวิธีที่2ของ teacher นะคะ teacher เอาไปแลกเอาแบงค์ หรือฉบับละ500ได้1ใบเลยอันนี้ถ้าเป็น teacher นะ teacher ส่วนมากถ้าไปแลกเอาจำนวนเงินหรือที่เป็น อย่างเช่นเอาเหรียญ10ไปแลกเอาแบงค์ละเอาฉบับละ100เนี่ย teacher จะแลกเอามาเก็บนะคะหรือแต่ถ้าหากเราแลกเอาไปใช้อะเราจะต้องไปแลกเอาเงินเหรียญมาถูกไหมคะแต่แล้วแต่วิธีของนักเรียนนะคะว่าจะใช้วิธีการแลกเงินแบบไหนเดี๋ยว teacher พาไปดูตัวอย่างที่3กันค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่3กันต่อเลยนะคะถ้าหาก teacher มี ธนบัตรฉบับละ20บาทอยู่3ฉบับหรือ3ใบนะคะแล้วเหรียญ10 2นะคะแล้วเหรียญ5อีก4รวมเป็นเงินเท่าไหร่คะ60 70 80 90เป็น100นะคะ teacher มีเงินอยู่100บาทแต่เป็น ฉบับละ20 3เหรียญ10 2เหรียญ5 4นะคะ teacher จะไปแลกยังไงนะคะไปดูวิธีของ teacher กันวิธีที่1นะคะ teacher ก็เอาไปแลกเป็น ธนบัตรฉบับละ100เลยได้กี่ใบคะ100กี่ใบ1ใบนะคะหรือวิธีที่2นะคะ teacher ก็ไปแลกธนบัตรฉบับละ50บาทนะคะ2ใบ รวมเป็นเงินเท่าไหร่คะ100บาทนะคะทั้ง2วิธีนี้ของ teacher นะคะได้เงินจำนวนเท่าไหร่คะ ถึงแม้เอาไปแลกเอาแบงค์ร้อย teacher ก็ได้จำนวนเงินมา100หรือเอาไปแลกกับธนบัตรฉบับละ50บาท teacher ก็ได้จำนวนเงินเท่ากับ100เหมือนเดิมถูกไหมคะอันนี้เขาเรียกว่าวิธีการแลกเงินนะคะซึ่งจะได้จำนวนเงินเท่าเดิมเท่าที่เราไปแลกเราเอาเหรียญ10ไปแลกเอาเหรียญบาทเราก็จะได้เหรียญละ1บาทมาจำนวน10เหรียญหรือเอาเหรียญ10ไปแลกเอาเหรียญ2บาทเราก็จะได้เหรียญ2บาทมาเท่ากับจำนวนเงิน10บาทถูกไหมคะ ดังนั้นการแลกเงินเนี่ยคือการที่เราจะเอาไปใช้ในจำนวนเงินที่น้อยกว่าที่เรามีนะคะ หรือเอาไปใช้ในกรณีที่ร้านค้าเขาไม่มีทอนให้เรานะคะเราก็ใช้วิธีการเอาไปแลกที่อื่นมานะคะเพื่อที่จะได้ใช้จำนวนเงินที่พอดีนะคะอันนี้คือวิธีการแลกเงินนะคะเดี๋ยวเราจะไป ดูการทำแบบฝึกหัดกันต่อนะคะว่า teacher จะให้นักเรียนทำตรงไหนนะคะ ค่ะ เมื่อเราได้เรียนเนื้อหาหรือได้ฟังเนื้อหาได้ดูเนื้อหาในคลิปวิดีโอมาแล้วนะคะ teacher ก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือคณิตศาสตร์นะคะ หน้าที่ 94 กับหน้าที่ 95 นะคะ โดยทำในกิจกรรมที่ 21 เป็นเรื่องของการแลกเงินนั่นเองนะคะ ยังไงให้นักเรียนตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วส่งให้ teacher ในกลุ่มนะคะ เดี๋ยว teacher จะเข้าไปเช็คและไปตรวจดูนะคะ และอย่าลืมนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ไปไหนมาไหนให้สวมหน้ากากอนามัยและพก แอลกอฮอล์ไปด้วยนะคะ หรือเจลแอลกอฮอล์เอาไว้ล้างมือไว้ทำความสะอาดมือนะคะ เพราะว่าเชื้อโรคตอนนี้เยอะมาก เราไม่รู้ว่าจะไปเจอที่ไหนนะคะ ยังไงอย่าลืม ดูแลสุขภาพกันด้วย เจอกันใหม่ ในคลิปต่อไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
Stop!